โอเคนะครับก็สวัสดีทุกคนด้วยนะครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง EartVer นะครับผมนะและในคลิปวิดีโอนี้นะครับก็จะมาทำการสรุปอัปเดตที่ 6 ของ map Honey Piece นะครับนะก็ อย่างแรกเลยนะครับตอนนี้ก็เลเวลก็จะตันอยู่ที่ 5,500 นะครับผมนะส่วน stat ก็ 8,250 นะครับนะโอเคแล้วก็ตอนนี้เงินสูงสุดจะตันอยู่ที่ 10 ล้านนะครับนะเงินตอนนี้นะครับส่วน honey ก็ยังตันเท่าเดิมอยู่นะครับนะก็ขออนุญาตแจกโค้ดก่อนเลยละกันนะครับก็โค้ดมีอยู่ทั้งหมด3โค้ดนะครับผมนะก็เดี๋ยวผมจะขึ้นไว้ข้างจอเหมือนเดิมนะครับนะก็กดใส่ไป นะครับนะ โอเค โอเคนะครับก็อย่างที่ทุกคนรู้กันจากหน้าปกคลิปนะครับหรือว่าชื่อคลิปนั่นแหละนะครับก็ในอัปเดตนี้ก็จะเป็นเดนจิเข้ามาเนาะก็เป็นเชนซอแมนนั่นเองนะครับนะก็อันนี้ก็จะเป็นหน้าตาของเกาะใหม่เนาะก็เป็นเกาะฟาร์มเวลใหม่นะครับแล้วก็เกาะที่เอาไว้ทำเดนจินะครับผมนะเดนจิก็จะเป็นแบบ คล้ายๆแลกหน้านะครับผมก็ให้ทำเป็น quest นะครับผมแล้วก็จะได้เดนจิไปเป็นตัวเลยนะครับไม่ต้องไป craft นะครับนะก็เดี๋ยวขออนุญาตรีวิว skill เลยแล้วกันนะครับผมนะสำหรับเดนจินะครับ โอเคเนาะอันนี้ก็จะเป็นหน้าตาของเวลาที่สวมใส่ นะครับนะก็จะมีเลื่อย3ที่นะครับตรงหัวแล้วก็มือ2ข้างนะครับผมก็ตัวนี้จะมีอยู่4 skill นะครับนะโอเคนะครับก็ skill แรกนะครับผมก็จะเป็นการกระโดดตีลังกาแล้วก็กระทืบนะครับ ประมาณนี้นะครับนะ cooldown ก็ อันนี้ cooldown ก็ไวอยู่นะ ปึ๊บจะเป็นการทำอย่างนี้นะครับผมนะกระโดดกระทืบนั่นเองนะครับ ส่วน skill ที่2นะครับจะเป็นการใช้เลื่อยหมุนรอบตัวนะครับ ก็จะประมาณนี้นะครับขออนุญาตใช้อีกรอบเลยปึ๊บ อันนี้ก็จะเป็น damage ของ เขาเรียกว่าอะไร damage ของ stat ตันนะครับเลเวลตัน แล้วก็เป็นเผ่าคิงบีนะครับนะก็จะแรงประมาณนี้นะครับอันนี้ยังไม่รวมระบบใหม่ที่เพิ่มเข้ามานะครับนะ ก็เดี๋ยวอันนั้นเดี๋ยวไว้ว่ากันทีหลังนะครับตอนนี้ขอรีวิว skill ก่อนแล้วกัน damage ยังไปได้สุดกว่านี้นะครับนะแล้วก็ cooldown ด้วยจะไวขึ้นอะไรประมาณนี้นะครับ ก็โอเคนะครับต่อมาก็จะเป็น skill ที่3นะครับก็จะเป็นการ โดดลงมาจากข้างบนนะครับแล้วก็ แบบเนี้ยนะครับนะ ขออนุญาตใช้อีกรอบเลย ก็จะเป็นประมาณนี้นะครับนะ ต่อมานะครับก็จะเป็น skill สุดท้ายและ skill V นะครับนะ ก็ชื่อว่า Chainsaw Rush นะครับผมก็ จะเป็นการแบบว่า พุ่งไปฟันไปเรื่อยๆนะครับนะ ก็จะประมาณนี้นะครับนะก็จะเป็นการแบบว่า เอาเลื่อยไขว้ไว้ข้างหน้าเป็นตัว X นะครับผมแล้วก็วิ่งชนนะครับนะ แล้วก็ตอนสุดท้ายก็ฟันนะครับผมนะ ก็เดี๋ยวขออนุญาตใช้อีกรอบนะครับ เวลาใช้ skill นี้ก็สามารถควบคุมทิศทางได้นะครับผมนะก็แบบที่ผมใช้ไปเลยนะครับอ่ะก็น่าจะประมาณนี้นะครับสำหรับเดนจิเนาะโอเคต่อมานะครับก็จะเป็นระบบที่เพิ่มเข้ามาใหม่ที่ผมบอกไปก่อนหน้านี้นั่นเองนะครับก็จะเป็น ระบบ relic นะครับผมนะก็ตามที่ทุกคนเห็นตรงพวกตัวละครต่างๆตรงนี้นะครับนะ มันจะมีแบบรูปดาบ รูปเลือดแล้วก็ รูปนาฬิกาอยู่นะครับนะ ก็ตรงนี้นี่แหละนะครับที่เกี่ยวข้องกับ relic นั่นเองนะครับนะเดี๋ยวขอไปที่เกาะแรกก่อนนะ starter โอเค ก็ ที่เกาะแรกนะครับจะมีตรงนี้เพิ่มเข้ามานะครับก็จะเป็น หนังสือสมุดตรงนี้นะครับนะก็มากดคุยนะครับจะเป็นตรงนี้นะครับผมที่ เราจะต้องไปหา relic มาเพื่อใช้นะครับนะโอเคก็เดี๋ยวผมจะลองแบบใช้ให้ดูก่อนแล้วกันนะครับทำกับใครดี กับเดนจินี่แหละอะ แล้วก็กดถ้าเลือกแค่ฝั่งเดียวก็ยังกดสุ่มไม่ได้นะครับเนี่ยต้องกดเลือก relic ฝั่งขวาด้วยนะครับนะ relic ตอนนี้ก็จะมีอยู่ 4 อันนะครับผมทั้งหมดในเกมตอนนี้นะครับก็จะมีระดับ Rare Epic Legendary แล้วก็ระดับ Honey นะครับผมนะก็สุ่มระดับ rare ก่อนแล้วกันนะครับนะปึ๊บ อ่ะ ก็จะประมาณนี้นะครับนะ มีโอกาสได้ damage แบบเบาลงด้วยนะครับนะแล้วก็แบบ เวลานานขึ้น นะครับ นะ มีได้เป็นการสุ่มดวงครับข้อดีข้อเสียนะครับอันนี้ก็แล้วแต่ดวงนะครับซึ่งแต่ละ relic นะครับตามระดับไปเลยมันจะมีโอกาสได้เปอร์เซ็นต์เยอะขึ้นนะครับนะ อย่างเช่นไอ้ relic นี้นะครับเดี๋ยวผมจะขึ้นรูป โชว์ให้ดูแล้วกันนะครับนะ relic ระดับ rare อันนี้นะครับ Silver Relic ก็จะแบบว่าติดลบต่ำสุดติดลบ10นะครับแล้วก็สูงสุดบวก 10% นะครับผมนะก็ จะได้แค่นั้นนะครับผมสำหรับ relic นี้นะ ส่วน relic ที่แบบว่าระดับสูงกว่านี้ก็จะมีโอกาสได้เปอร์เซ็นต์สูงขึ้นเอาง่ายๆนะครับ เวลาสุ่มไปนะครับ เดี๋ยวผมลองไปใช้ระดับ Legendary ดูเลยดีกว่าปึ๊บ เห็นไหม แบบเปอร์เซ็นต์จะออกมาแบบสูงขึ้นนะครับมีหลัก10มาบ่อยแล้วยิ่งระดับสูงๆนะครับ ส่วนไอ้ระดับอันนี้นะครับระดับ Honey นะครับผมอันนี้ก็จะคือแบบจะ rare ที่สุดเลย นะครับนะเอ้ยอันนี้มัน bug อะไรวะเนี่ยอาจจะซ้อนนะครับน่าจะเป็นอันที่หายากสุดนะครับนะในทั้งหมดนะน่าจะหาอันนี้ยากสุดนะครับแต่ว่ามันได้มากับความคุ้มนะครับก็คืออันนี้คือแบบตามที่ขึ้นอยู่ข้างหน้าจอเลยนะครับก็คือมันจะได้สูงสุด 30% เลยนะครับนะแล้วก็แบบว่ามีบวก luck ด้วยก็คือจะออกง่ายขึ้นด้วยนะครับเปอร์เซ็นต์ นี้มีบวก luck ด้วยนะครับนะ ปึ๊บ ก็กดไปสมมติผม ผมพอใจแบบ damage ข้างบนละไม่อยากเสี่ยงก็แค่กดล็อกได้นะครับนะ แล้วเรากดสุ่มใหม่ปุ๊บ ข้างบนมันก็จะไม่โดนแบบว่าไม่โดนสุ่มนะครับ แบบนี้เลยสามารถล็อกได้นะล็อก stat เอาไว้นะครับนะก็อ่ะอันนี้ผมพอใจกับ cooldown ละอ่ะแล้วก็ไปสุ่มตรงกลางนะครับปึ๊บ ก็จะเสียอันเดียวหมดนะครับไม่เหมือนพวกแบบว่า Tower Defense นะครับที่แบบว่ายิ่งล็อกยิ่งเสียเพิ่มอะไรเงี้ยไม่มีนะครับ ก็เสียทุกทุกครั้งในการสุ่มก็เสียแค่อันเดียวนะครับ ทุก relic เลยนะครับอ่ะสุ่มไป ไอ้ตรงเลือดนี่ก็เผื่อใครไม่รู้นะครับ เดี๋ยวผมอธิบายใหม่แล้วกันเผื่อใครไม่รู้นะครับ ก็ข้างบนนี่จะบวก damage ของอาวุธนี้นะครับ ส่วนตรงเลือดนี้ก็จะบวก damage ของเอ้ยไม่ใช่ทุย ตรงเลือดนี้นะครับ ก็จะบวกเลือดของตัวละครเรานั่นเองนะครับ ที่ใช้อยู่นะครับ โอเคเนาะส่วนอันสุดท้ายก็จะเป็นลด cooldown นั่นเองนะครับอ่ะผมพอใจกับตรงนี้แหละอ่ะโอเคก็ กดปิดไปนะครับ ก็สำหรับ relic ระดับ honey ตรงนี้นะครับ ก็ถ้าใครขี้เกียจหาก็สามารถซื้อตรงนี้ได้นะครับนะ ซื้อแล้วเอามาสุ่มได้นะครับนะอันนี้สำหรับคนที่แบบว่าขี้เกียจหานะครับแต่จริงๆมันก็หาได้ในเกมเลยนะครับ อันนี้สำหรับคนที่ขี้เกียจเฉยๆนะครับนะทุกอย่างนี่หาได้แบบสายฟรีหาได้หมดนะครับนะก็เดี๋ยวลองมา test damage กับ cooldown หน่อยดิมันไวขึ้นขนาดไหนนะครับ อันนี้ผมว่าผมได้ stat ค่อนข้างดีแล้วนะตอนนี้โอเค โอ้ย อู้ อันนี้แค่กระโดดนะเนี่ยเข้าหลักล้านเลยทุกคน cooldown ไวด้วย โหเนี่ยแป๊บเดียวโอ้สแปมเลยถ้าคนแบบว่าได้ stat ดีๆนะครับนะปึ๊บ นี่ อ่ะ ก็น่าจะประมาณนี้นะครับสำหรับระบบ relic แล้วก็ stat potential นะครับผมนะสำหรับฉายาของเดนจินะครับผมก็จะเป็น นี่เลยนะครับนะ Chainsaw Man นะครับผม รับพิมพ์ในแชทก็จะเป็นสีแดงแดง แดงเข้มนะครับนะ ประมาณนี้นะครับนะส่วนต่อมานะครับก็จะเป็นวิธีการหาพวก relic ต่างๆนะครับ ก็วิธีการหา relic ต่างๆนะครับ ก็คือมันจะมีแบบ มีพวกมอนพวกบอสนะครับ สุ่มเกิด ตามเกาะต่างๆเลยนะครับนะแล้วก็จะมีที่ rare สุดเนาะก็คือฉลามนั่นเองโอเคนะครับ ก็ฉลามก็แบบว่าไม่ได้เกิดตามพวกทะเลนะครับนะก็ไม่บอกจุดแล้วกันนะครับ ก็ไปหากันเอาเองเนาะ เกิดตามทะเลนี่แหละทุกๆ 2 นาทีนะครับก็นั่นแหละนะครับ วิธีการหาแบบว่า พวก relic ต่างๆนะครับนะก็เดี๋ยวผมยกตัวอย่างให้อันที่มันแบบว่านี่ละกันที่มันเกิดพอดีตรงนี้นะครับ ก็จะมีพวกแบบว่าเป็น มนุษย์นะครับ แล้วก็ปีศาจอะไรพวกนี้เกิดสุ่มเกิดตามเกาะนะครับนะ ก็มากดตรงนี้ปุ๊บเห็นไหมผมก็ได้ relic มาด้วยนะครับ มันจะสุ่มนะครับนะ ก็มาช่วยคนอันนี้นะครับนะก็จะได้ทำ quest ของเดนจิไปด้วยนะครับ แล้วก็แบบว่าฟาร์ม relic อะไรเงี้ยนะครับนะก็ประมาณนี้นะครับนะโอเค ก็ คิดว่าน่าจะหมดแล้วนะครับสำหรับอัปเดตนี้นะครับ ก็ขอบคุณทุกคนที่เข้ามารับชมนะครับฝากกดไลค์กดติดตามกดกระดิ่งกันด้วยนะครับไว้เจอกันคลิปหน้าผมไปละบ๊ายบาย